เพจผู้แปลเคล็ดวิชามหาเซียน ทุกอย่างเตรียมการไว้เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ แล้วจะรอให้ฉันตัดริบบิ้นเหรอ เอาเลย ช่วงเวลาที่เบิกบานมักจะอยู่กับเราไม่นาน คนบางคนอยู่สงบสงบดีๆก็ได้ แต่เพื่อความเบิกบานเพียงชั่วคราว แม้แต่ความสงบสุขของตัวเองก็ไม่เห็นค่า สิ่งชั่วร้ายยังไงก็ต้องรีบกำจัด แกกล้าฆ่าฉันเหรอ แม่ของฉันคือช้างกวนหน้าหลาน แกจะไม่ได้มีความสุขไปตลอดชีวิตแน่ รู้ใช่ไหมว่ากำลังเล่นอยู่กับใคร ว้าว งั้นฉันให้โอกาสแกโทรศัพท์สักครั้งดีกว่า เรียกแม่มาช่วยสิ ไอ้ลูกหมา
อ๋อฉากนี้ทำไมมันคุ้นๆ
คฤหาสน์สกุลเฉิน
ฮัลโหล แม่ครับมีคนถล่มโรงแรมผมมันจะฆ่าผมแล้วแม่ช่วยผมด้วย
ไม่ต้องกลัวลูก เอาโทรศัพท์ให้มันแม่จะคุยเอง ช้างกวนไม่ได้เจอกันนานนะ ฉันจะไม่ถามว่าแกเป็นใคร และก็ไม่ถามด้วยว่าลูกชายของฉันอยู่ไหน ปล่อยเขาซะ มีเงื่อนไขอะไรก็พูดมาเลย ได้สิ ไปกระโดดตึกฆ่าตัวตายซะ ใช้ชีวิตของเธอแลกกับชีวิตของลูก ยุติธรรมดีนะ ว่าไหม
แกจ้านอูชิงเหรอไอเด็กโสโครกลูกของอีสวัสดิ์ที่ฆ่าตัวตายไป
เหมือนว่าเธอจะเลือกแล้ว งั้นก็รอฟังผลนะ
เดี๋ยวก่อนจ้านอูชิงแกจะทำแบบนี้เพื่อคนที่ตายไปแล้วทำไม มันไม่คุ้มค่ากันหรอกนะฉันจะให้เงินแกปล่อยลูกชายฉันออกมาเถอะ
เงินเหรอ เงินมันแก้ได้ทุกปัญหาเลยเหรอ ฉันว่าไม่นะ ช้างกวนหน้าหลาน จำไว้ให้ดี อนาคตของเธอมันจะมีแต่ความมืดมนไม่จบสิ้น
จ้านอูชิงฉันจะไม่มีทางปล่อยแกไป
น่าเสียดาย เหมือนที่พึ่งพิงของแกจะไม่ค่อยมีประโยชน์สักเท่าไหร่
เดี๋ยวก่อน ฉันจะโทรหาพ่อเขาเป็นปรมาจารย์ด้านการต่อสู้
ทำชั่วมาทั้งชีวิตแล้ว ยังจะทำให้มันยืดเยื้อยาวนานไปอีกทำไม ชาติหน้าก็ทำตัวดีๆหน่อยแล้วกัน
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ไปได้ ทั้งที่ฉันกำลังจะขึ้นสู่จุดสูงสุดแล้วแท้ๆรู้ว่าฉันกำลังจะตายแต่ขอตายแบบไม่ค้างคาใจได้ไหม
จำผู้หญิงที่โดดตึกเมื่อ10 ปีก่อนได้หรือเปล่า
แก10 ปี แกคือเหยื่อของฉันในภารกิจเมื่อ10 ปีก่อน ตัวสั่นงกๆอยู่ในอ้อมกอดแม่เหมือนลูกสัตว์ที่บาดเจ็บหนัก ลูกชายของเสี่ยซุนหยูเติบโตมาจนถึงจุดนี้ได้ คนพวกนั้นมันคิดผิดทั้งหมดเลย ฮ่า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 
จำได้แล้ว งั้นก็ตายอย่างสบายใจได้แล้วใช่ไหม
ฉันอยากรู้ตัวตนของแกในตอนนี้ แกคือ
ราชันสงคราม เทียนอ๋อง
ช่างเป็นเกียรติ
เหลยเซียนเตาร้ายกาจขนาดนั้น พออยู่ต่อหน้าพี่อูชิงกลับปวกเปียกเป็นขี้ดินขี้โคลนเลย
บ้าเอ้ย เมื่อกี้ลูกพี่โมโหจริงๆนะ ถ้าผมไม่รีบพาตัวพวกคุณออกมาก่อน มีหวังโดนลูกหลงกันหมดแน่ หลายกาจจริงๆ ไอ้น้องคนนี้ ไม่รู้ว่าก่อนเหลยเสียงเตาตาย เขาพูดอะไร ไอ้เลวนั่นถึงยอมรับความตายง่ายๆแบบนั้น คนลูกเรียกพี่ คนพ่อเรียกน้อง สรุปว่าเจ้านายผมอยู่ในตำแหน่งไหนละเนี่ย ฮ่าฮ่าฮ่าก็เอาที่เขาสบายใจ
หวังว่าเป้าหมายต่อไปจะได้เจอที่งานประลองนะ เหลยเซียนเตา บอสคะ ได้ข้อมูลอะไรเพิ่มไหม ไม่ได้
ฮึไอเวนนี่ ไม่น่าปล่อยให้ตายง่ายๆแบบนี้เลยไร้ค่าจริงๆ
ฮ่าฮ่า เรื่องที่ฉันอยากรู้ต่อให้หนีขึ้นฟ้ามุดลงดินฉันก็หาเจอ ไม่จำเป็นต้องให้เขาพูดหรอก
บอสไปไหนฉันไปด้วย
ไม่ได้ หลังจากนี้ฉันจะไปร่วมการประลองโควต้าไห่ตง เธออยู่ที่นี่รอเก็บกวาดนะ
ลำเอียงนี่นา งานใช้สมองแบบนี้ทำไมไม่ให้ผมทำบ้าง
แล้วนายมีสมองกับเขาตั้งแต่เมื่อไหร่ล่ะ
ขี้ขี้ขี้ถางเคอบอสของเราเขาบอกว่านายโง่แหละ
ผู้หญิงคนนี้เป็นใคร ทำไมดูสนิทกับพี่อู๋ชิงจัง
ยายเด็กคนนี้เรื่องแย่งชิงไม่เคยจะเก่งกับชาวบ้านเขาหรอก ต้องให้พ่อช่วยทุกที โอชิง จะเข้าร่วมการประลองโควต้าที่จะจัดขึ้น3 วันหลังจากนี้หรอ
ใช่ครับ ผมไปเป็นตัวแทนสกุลเวิน
เวินชิงซานโชคดีจริงๆ ฉันเองก็ต้องส่งผู้เข้าร่วมการประลองด้วยเหมือนกัน ชิงชิงจะเป็นคนนำทีม ไปด้วยกันเลยไหมล่ะ จะได้มีเพื่อนเดินทาง
ได้ยินว่าสถานที่จัดงานค่อนข้างไกลนะครับ
ใช่ เพื่อความยุติธรรม งานประลองโควต้าทุกครั้งจะจัดขึ้นนอกไห่ตง
เพจผู้แปล เคล็ดวิชามหาเซียน อย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดติดตามเพจผู้แปลกันด้วยนะครับ